คลิปนี้เรามาปั้นน้องช้างแบบไวๆกันนะครับ ขึ้นโมเดลจากภาพนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาสั่ง smooth ไปสักทีนึง ขยับขยับมาด้านหน้านะครับ ปรับ shape ดึงๆ ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ค่อยๆ ตบๆ เข้าไปได้เลย เลือก face บางส่วนนะครับ ดึงเป็นงวงออกมาแบบนี้ครับอาชึบดันเข้าไปให้มันโค้งนิดนึงนะครับ ต่อครับมาทำความโค้งเพิ่มให้งวง ดึงๆ ดัดๆ นะครับ โอเคทำความหนานะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปเลยsmooth อีกสักทีหนึ่งนะครับ ลองเช็คผลลัพธ์ดู เพิ่มทรงกระบอกเข้ามานะครับ อันนี้ผมจะเอามาวางไว้เป็นหูง่ายๆแบบนี้เลยครับเจาะรูเข้าไปนะครับ ปรับความโค้งนิดหน่อย แล้วเราก็ค่อยมาเก็บ detail เพิ่มแบบนี้ครับทำการ Copy หรือ Mirror ไปอีกข้างได้เลยครับนำสี่เหลี่ยมมหัศจรรย์เข้ามานะครับ แล้วก็เริ่มทยอยกั้นเส้นแบบนี้ ดัด vertex นะครับ ไกด์ตัวขาไว้ แล้วก็ดึงลงมาเลยครับ smooth เพื่อความสวยงามเพิ่ม detail เข้าไปครับ อ้าวแหกขาโยคะโชว์ไปหนึ่งทีล้อเล่นนะครับ แค่จะปรับ shape ขานิดหน่อยเองครับ เติมบั้นท้ายเพิ่มความเซ็กซี่ไปอีกนิดนึงนะครับอ่ะเฮ้ยเพิ่งมาได้ยังไง อ๋อ แอบขโมยตาไปใช้กับน้องช้างครับ แปะเข้าไปเลย ใช้สี่เหลี่ยมมาทำเป็นหางเพิ่มนะครับ เพิ่ม segment ดัดความโค้งเข้าไป โอเค อันนี้สาระนะครับ มีคนเคยบอกมาว่าช้างตัวเมียให้ดูที่หาง ส่วนช้างตัวผู้ให้ดูที่ เสร็จเรียบร้อยครับ มาทำเล็บกันต่อนะครับ ใช้สี่เหลี่ยมง่ายๆนี่แหละ เพิ่มความโค้งแล้วก็ทำ detail เข้าไปครับ ค่อยๆ เอามาวางเรียงกันให้สวยงามแบบนี้ครับขั้นตอนการใส่สีก็ง่ายๆนะครับ ดูไปเพลินๆได้เลย ดูมาจนถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ยังไม่อยากสมัครเรียนกับเราอีกเหรอ แต่ไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ แค่คอยติดตามกันเท่านั้นก็พอแล้วครับ บึ้ม จัดแสงแบบง่ายๆด้วย 3 point lighting ครับ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ